วันนี้ ตอนนี้กี่โมงวะ 3 ทุ่มกว่าใช่ปะ3 ทุ่มกว่าใช่ปะ
ครับครับ
หิวข้าวมากก็เลยมาเซเว่นมาซื้อของกิน แล้ว ก่อนจะเจอของกินก็มาเจอไอ้นี่ นี่เพิ่งรู้ว่า ไอตัวมาร์กหน้าที่เขาใช้มันมีซองเล็กๆด้วยซองละ20 บาท เป็นแบบทดลอง มีครีมน้ำแตกด้วยจ้า เป็นซองเล็กๆ นี่เอาไว้พกพาใช้ได้ ครีมน้ำแตก 25 บาทเอง ก็ถ้าแบบฉุกเฉินเวลาเดือดร้อนใช่ปะหลอดใหญ่หมดอะไรเงี้ย แล้วก็มาซื้อหลอดเล็กใช้กัน มีCCครีมด้วย เป็นเหมือนแบบ base ครีมรองพื้นอะเหมือนBB อะเออ แต่ไอตัวCCครีมเนี่ยมันจะเป็น ยังไม่เคยบอกใช่ปะมันจะเป็นเหมือนทาแล้วมันจะเป็นน้ำอะแตกตัวแล้วก็ซึมเข้าผิวเรา แล้วก็นี่ตัวเอกของเรา เคยเห็นแต่หลอดใหญ่ใช่ปะนี่หลอดเล็กเอาไว้ทดลอง มันจะเป็นครีมทาผิว ครีมทาตัวขาวอะของ Cathy doll ที่ผสม L-glutathione แล้วก็เป็น whitening แล้วก็มี SPF 130ด้วยเพิ่งเห็นว่ามันมีขายที่นี่ 99 บาทเองนะตัวเนี้ย ก็แค่นี้แหละ ไปหาของกินกันละบ๊ายบาย